แล้วผมมาดูตัวหนึ่ง ใส่พันสี่
เกตตายอยู่
ยิงไล่ไป
เท่ากับเรามีปราสาทเล่นหน่อยนึง
อ่าโอเคแต่ว่าปราสาทนี้เราเก็บไว้เป็นตัวถอย ถอยขึ้นปราสาทแล้วเดี๋ยวสวนหน้าประตู เวลาเรารับม็อบเราเราจะข้างล่างนะครับแล้วก็ คนที่เป็นแผงหลังจำไว้นะถอยขึ้นปราสาทนะ ถอยขึ้นปราสาทเพราะว่าเราสามารถสวนที่หน้าประตูได้เราเป็นซีดโบสามนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเกตข้างล่างเนี้ย ซีดโบยืนมุมบนนี้ยิงลงมาได้นะครับ ไม่ต้องวิ่งตามลงมายิงก็ได้ อ่าใช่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 มุมนั้นแหละคุณจะได้เปรียบมากเลย
แต่ระวังชะโลนะ
มันจะเล่นกับเราเหรอ
ไม่เห็นมันขยับม็อบมาเลย
เออมันมันจะเล่นมันมาแล้วเปล่า
ขยับแล้ววะ
มาแล้ว
อ๋อไม่ค่อยมา
อาวุธเลยว่ะ
มันประเมินอยู่ปะ
มาแล้ว
มามา
อ๋อมันแมสมันแมสคนมาเพิ่มมันแมสคนมาเพิ่ม
โอเคโอเคทุกคนพร้อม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 
โอ้ติดบัฟคอหักละคอหักเวลสองด้วย
เดี๋ยวขอดูก่อนมันมันใส่มาเยอะปะ
กันเท่าเราอ่ะพอๆกับเรา
โอเคโอเคถ้างั้น โอ ซี เลยก็ได้เดี๋ยวว่า โอ ซี ครับ ไม่เดี๋ยวมันมาเราซัดชาโร่มันก่อนนะ
ลงลงไม่โอเคหรอ
โอเคมันมา
คนเยอะกว่าเรานะ
อืมเราเราต้องชาโร่มันออกไปถ้าคนเยอะกว่า
เคลียร์เคลียร์มีตัวนี้หน่อยเคลียร์มีเคลียร์มี
มันอ้อมขึ้นหลังปะไม่อ้อมใช่ไหมมันจะขึ้น
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะมึงอยู่ไม่ไม่เห็นซ้ายไม่เห็นคน
แสดงว่ามันจะขึ้นชกตรงตรงที่เรายืนนี่แหละ ใหม่มันอยู่ข้างหน้าใหม่ปะ
ยังไม่ลงเออมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอ๋อมันขึ้นมาแล้วขึ้นมา มีรถด้วย
เราไม่เห็นเป้ามันเลย
อ้อมมาทางขวามันอ้อมมาทางขวาลงมาละ
อ๋อมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เราเล่นเราเล่นโชกเราเล่นโชกได้
มันโอซีนะ
ระวังนะตรงนี้อันตรายนะตรงนี้อันตรายนะตรงที่พี่วินยืนอันตรายนะถ้าถ้าถ้าไม่ใช่แทงเถิบเถิบเถิบ
เออยิงยิงมอนตัวนี้ก่อนทีได้ไหมใช่
มาแล้วนะ
เราได้ได้ได้
อ่าเตรียมพร้อมนะใหม่ใหม่เบียร์จะชาโร่นะในห้า สี่สามสองหนึ่ง เอาแทงออกเอาแทงออกเอาแทงออก
ข้างหลังติดพี่
โอเคทั้งมันทั้งมันถอยถอยถอยกลับถอยกลับถอยกลับเลยถอยกลับ ขัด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 
มาแล้วใส่หัวนายแล้ว
โอเคขัดไว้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 
มันแหลมขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
คิว อี ไปครับ
คิว อี
โดนรวบว่ะ
ใบมาให้ใบมาให้
กดรีซิตกดรีซิต
น่าจะตายน่าจะตาย
ฮิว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 รับหน้าหน่อยฮิวรับหน้าหน่อยฮิวรับหน้าหน่อย โอเคนะผมจะสวนนะผมจะสวนในห้าสี่สามสองหนึ่งดงหลังครับดงหลังร่วมหมดร่วมหมดร่วมหมด สวยยิงมายิงมายิงมา
โดนแทงกระโดดไป
โอเคถอยกลับขึ้นปราสาทถอยกลับขึ้นปราสาท
ขึ้นปราสาทไปขึ้นปราสาทไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปถอยกลับขึ้นปราสาทไป
กดหัวไนท์แล้ว
ถอยกลับขึ้นปราสาทไปครับถอยกลับขึ้นปราสาทไปโอ้เบียร์โดนว่ะอ่าอยู่รับหน้าหน่อย
เปลี่ยน caller หน่อย caller caller ตายสับ caller หน่อย
สับเลยสับเลย
ต้องเป็นใหม่ปะใช่ไหม
ใช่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 
ผมไม่มีรวบ
เป็นเป็นเป็นแค่ root ก็ได้นะเป็นแค่ root ก็ได้
ได้ได้ได้รู้รอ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 อยู่ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย
พี่เหมา
หน้าประตูหน้าในห้าสี่สามเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไล่ไปไล่ไปไล่ไปไล่
เดี๋ยวเบียร์รีเกียร์ไป
หน้าประตูหน้าประตูในห้า
ตรงวินตรงวินตรงวินเอาเลยเอาเลยตรงวิน
ประตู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 
ลงแล้วลงแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
สวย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 
ตายเยอะตายเยอะ
เลยยิงเลยเดี๋ยวโซ่ไว้ให้
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยโอเค
ชาโลขอบประตูได้ป่ะ
เหยียบไปเลย
ชาโลขอบประตูได้ป่ะ
สวยครับสวยครับ
ชาโลขอบประตูให้หน่อย
สกิพร้อมป่ะ
ได้ได้ได้
สิบวิว่ะ
เสาเสาเสาในห้าสี่
สิบวิสิบวิ
สามสิบสิบโอเครอรอรอ
กำลังไปกำลังไป
เหยียบมาเหยียบมาเหยียบลงเสามาลงเสามาเรื่อยลงเสามาเรื่อยพร้อมมาพร้อมมาพร้อมมาต่อตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อสามสองหนึ่งสวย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 เหยียบต่อเหยียบต่อเหยียบต่อไปเรื่อย
ได้ป่ะได้ป่ะข้างหลังพระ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 
ข้างหลังมีปะ
เอาพระออกได้ป่ะพระออกได้ป่ะ
ทุกคนทุกคนตีตีแยกตีมันแยกตีมันแยกตีมันแยก
กลับมาชกเลยไหม
เหยียบเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
เหยียบเลยใช่ไหม
เฮ้ยมันถอยแล้วว่าใหม่กลับไป
มันถอยมันถอยมันถอยกลับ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 
กลับกลับกลับ
อ่าไม่ไม่ได้กลับกลับกลับพอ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 ไปเก็บ
มัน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 รีแล้ว
มันมันส่งคนมาเก็บของล็อตหนึ่งละเมื่อกี้
พี่พี่ผมเก็บให้ ผมอยู่ใกล้ไอ้นี่ผมเก็บให้
เก็บไปเก็บไม่ได้เก็บ
โอเค สวยเบียร์กำลังไป
ซันเนเวอร์เซตว่ะ
สู้ได้สู้ได้เซตเรามันซีโบสามมันแรงบอกแล้ว
ได้มากี่เอ็ม
มือม้ายังสั่นเลยครับ
อะไรนะ
มือม้ายังสั่นเลย
ใจลูกพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนกันเลย
คุณเบียร์คุณเบียร์ผมโทษเลยว่ะไอ้สัตว์ผมแหลกสัตว์อ่ะแบบเน็ตแม่ง ping เลย
ใช่ ping มาก
ping บ้าง ping บ้าง
เก็บอย่าง
ping ครับ ping
ผมเข้าใจ
ping แบบเน็ต ping
เฮ้ยตรงนี้มีศพหนึ่งครับใครไปเก็บยังครับหลังบ้าน
ใส่มาละ
เก็บเลยครับ เก็บเลย พี่เก็บ
เก็บเลยลุง
ไอ้มันยังอยู่นะอยู่หลังบ้านเรานะตัวหนึ่ง
สเกล
สองตัวมาสองตัว
มาสเกลมันขึ้นมาสเกล
อืมมาดูมาดู
อืม
มันมันมันแอบไล่เก็บไปแล้วชุดหนึ่งตอนที่เราดันไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า แต่ทีเนี้ยสวยสวยสวยแล้วสวยแล้วคือถอยขึ้นปราสาทเห็นไหมพอมันเป็นที่แคบปุ๊บเราได้เปรียบ
ปราสาทมอนจะเกิดอีกปะ
ไม่ครับเรายึดแล้วครับ
ไม่ไม่มอนเราจะเกิด
มันจะมาเรื่อยๆครับมันจะออกมาเรื่อยๆถ้าหาเราอ่ะ
มันเหลือแค่สองตัว
เดี๋ยวมันมาอีกเดี๋ยวมันมาอีก
ผู้ร่วมสนามรบ
เป็นห่วงไอ้เหี้ย damage ดอกสามร้อยอ่ะเมื่อกี้เห็น damage
ของ loot กันมาได้เยอะไหม
ที่ผมสอง M
อยู่กับผมสอง M
ปีเตอร์ล้านสอง
ก็ประมาณเก้าประมาณแปด
ตอนแรกจะยืน loot นะแต่เห็นเขาดันไปนู่นแล้วเอาไปช่วยกันดีกว่า
ตอนแรกตอนแรกใครก็ว่าจะจะสับด้วยความไวแต่เห็นไอ้เหี้ยเพื่อนดันอยู่ดีกว่า
มันดันไปไกลแล้วไงเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเสียหมดก็เลย
สรุปว่าปีเตอร์เดินกลับมาศพหายไปสามแล้วนะ
ไอ้ไอ้ข้างหลังอ่ะมัน
อ่าผมจะบอกอย่างนี้ว่าส่วนมากอ่ะใน fight ใหญ่ ซี วี ซี อ่ะคนที่เป็น free loot อ่ะจะเป็นพวก finisher คือเขา finish ให้แล้วเขาก็จะ loot เลย ส่วนคนที่ไม่สมควร loot เลยอ่ะคือพระ เพราะว่าเวลาที่พระ loot อ่ะมันเอาไปฮิวเพื่อนมันมีค่ามากกว่า ถ้า
เข้าใจละ
คำนึงถึงการ loot นะ อ่า
damage ที่ E ไปมันไม่มี cooldown แล้วมันเป็น cooldown
ใช่
ไม่งั้นให้คุณให้คุณฮัท loot ก็ได้นะ คุณฮัทบัตเลเตอร์ finish แล้ว loot ก็ได้
ไอ้เหี้ยกู save ดีกว่ากู save ดีกว่าเดี๋ยวหาย
ไปเราไปเล่นต่อปะ
หมดแล้วเหรอ
ไม่ไปทิมเบอร์สกาขอบได้อีกนะเพราะว่ากล่องยังไม่เปิด
เจเค
กล่องฟ้าเลยนะ
รอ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 เพื่อนรีเกียร์มากัน
เบียร์มาครับเบียร์มา
ไอ้เก็บไปหนึ่งศพว่ะ
หรือหรือจะไปไม
ตาย
ดาวฟิล
ตายสองเหรอ
จ้า
อ่า
มีใครตาย
เฮ้ยมาว่ะ กลับมาว่ะ
อ่าไอ้ที่มันรีเกียร์มาเหมือนกันว่ะ
อ่ะไอเฮียมันคล่องใจ
เพื่อนเราตายเท่าไหร่สอง
สองคน
อ่ะไอเฮียมันคล่องใจได้ดิ
แต่เมื่อกี้ตอนมันตอนมันตอนมันโฮอยู่ที่เทอรี่เหมือนมันรอคนด้วยอะมันกลายเป็นได้เลเวลสองแล้วอะ
อีกห้านาทีเปิดกล่อง
ไอ้เลเวลหนึ่งอะแต่ว่ามันม็อบ tier สองอะ
เหี้ยไทยปวดฉี่มากเลยขอขอแป๊บนึงได้ไหม
ได้ได้
อันอยู่
อันไม่ไหวละ
รีบรีบวิ่งอ่ะเอาใส่ขวดน้ำก่อนได้ไหมหน้าคอมอ่ะ
บีบหัวไว้ก่อน
เออบีบหัวไว้ก่อนหนังยาง
หนังยางรัดพี่หนังยางรัด
ทำไมคุณต้นตัวใหญ่อะ
แล้วใครมันว่างมาแกะแกะหนังหมีเนี่ย
คุณต้นเอาเอายาตัวใหญ่ปะ
พี่ใจเอาหนังยางรัดจู่ไว้ก่อนได้ปะ
คุณต้นกดอะไรเนี่ยผมเห็นอยู่
ที่ที่ผมมี resist นะใช้เอาบอกได้
คุณต้นผมมียาตัวใหญ่ tier เจ็ดสามอัน
จากศพ
ใช่เมื่อกี้ผมก็งงทำไมคุณต้นกดยาตัวใหญ่วะไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
อ๋อ
คุณต้นกูอยู่ไหนวะ
หรือว่าแต่ตอนหน้าประตูนี่กดกันเลยเพื่อความปลอดภัยแม่งจะทะลักมาแล้วต้องกดกัน
อ่ากล่องเปิดกันไปยัง
ครับลูกพี่
ยังยังสี่นาที
ยังยัง
โอเคเรา
เสียวเยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้
มันมันกำลังจะมาแล้วเนี่ย
อ่ามีใครเปิดกล่องไว้แมปนี้ไหมเดี๋ยวเราคุ้มกันเพื่อนแล้วเอาของมาใส่ในกล่องแบบนี้กันก็ได้
เออไทยก็มีนะ
อย่างน้อยก็
เก็บของเก็บของกัน
อ่าเป็นต้นทุนอ่ะ
อ่ะได้ได้ไป
จริงๆเป็นต้นทุน
ไปครับขึ้นขึ้นมาครับ
เอาเลยนะ
พี่ครับหมอบหมอบขยับแล้วหมอบเขาขยับแล้ว
เอ้ยหมอบขยับว่ะ
มันมันคล่องใจเหรอวะ
ไปไปเก็บเอ็นก็ได้นะไปเก็บที่เอ็นก็ได้นะปลอดภัยกว่าปลอดภัยกว่าได้ไม่ต้องข้ามโชก
เอ็นก็กลาง map เลยนะ
มันต้องออก
ฝากรถไปเหรอ
กลางแบบ
อืมมันได้ไม่เจอมันไงถ้าโดนมันกลางทางเราอาจจะเสียเปรียบก็ได้
ได้ได้
จังหวะเก็บอะ
ยังรวมกันที่เทอรี่อยู่อะ
มันรวมมารวมกันอยู่เราไปเก็บของกันไปไปไป
ใช่ใช่
เก็บของกัน
รีบไปรีบไป
อ่าไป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 เราไปเก็บของกัน
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาครับทุกคนแล้วก็ออกกันมาทุกคนเลย มันเอ้ยแต่มันอีกสี่นาทีว่ะ
ได้อยู่ทันอยู่ไทยว่าทันอยู่
เออ โอเค
ผมมีกล่องอยู่แต่ผมเก็บกล่องผมไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องเดียว
พี่ไทยเดี๋ยวผม train ให้พี่นะ
อ๋อ
ไอ้เฮียม็อบมันเล็กลงปะวะของ
มันมันเล็กลงนะ tier เหลือ tier สองนะของเรา tier สามนะ
ตอนนี้มันกำลังเถียงกันอยู่ มึงให้กูไปตายทำไมวะ อะไรเงี้ย
เราต่อดีไหม
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ซาเวตซาเวต
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ซาเวตเราตีประสาท
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทะลุมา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 
ใส่ต่ำใส่ต่ำใส่ต่ำสู้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปเราไปก่อน
ไปเป้าหมายเราดีกว่า
ระวังโดน
แล้วเราไปต่อ
อย่าลงนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนซ้อน
เนี่ยคุณ คุณยอดนักแวะกันเนี่ย
ซาโวเหรอ
ซาโว
ใส่ต่ำใส่ต่
ซัดแม่งสักทีไหมล่ะไอ้เหี้ย
พันหนึ่งพันสอง
เก็บเสร็จเดี๋ยวเราต้องกลับไปทางเดิมแล้วนี่
แล้วกลับไปหา
เมินเมินมันอะเมินมันไปปราสาทก่อนดีกว่าเผื่อไอ้เฮียนั่น
เรียล้มวิ่งไม่เป็นเนี่ย
แล้วลูกพี่
ไม่รู้จักไอ้บล็อกบล็อกบอลน่ะไอ้อะไรนะ
ฮิตบ็อก
หมาม้าผมใส่
เออฮิตบ็อก
เฮ้ยทำไมมอสใส่มาพันสี่มอสกด overcharge ไม่ถึงพันห้าวะ
มันได้เจ็ดสิบป่ะ
แลลมแลลม
ร้อยนะ
มันนี่
ดิสอะไร
อืม
ดิสอะไรด้วย
โดน nerf อ่ะ
เดี๋ยวลุงดูรอบๆนะลุงดูรอบ
ใครใครมีของครับเก็บ
เทรดไทยได้นะเทรดไทยได้นะ
เก็บเสร็จแล้ว
หรือหรือใครหรือใครมีช่องว่างก็เก็บของตัวเองกัน
ใครที่ผมก็ที่ผมก็ trade ได้นะ
อ่า
เฮ้ยมันจะไปเปิด มันจะไปตีปราสาทเราเปล่าวะ
ใช่
ใช่
ได้ได้
เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกินกาย
แป๊บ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 ทุกคนทุกคนเช็ค โอ ซี ตัวเองหน่อยว่าเหลือกี่นาที
กูดาวไว้กูดาว
โอเคทัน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 
อ๋อ
เก็บ
ประสาทเหลืออีกนาทีครึ่งอะสองนาทีประมาณสอง
ได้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 
เอาเอาเพื่อนมาเดินคู่กับรถคนหนึ่งครับผมไม่รู้ว่าตี้ไปทางไหน
ๆออกมาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนปิง
จะชนกันแล้วนะ
ถอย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 อย่าเดินมาอย่าเดินมามามาตรงปิงเบียร์มาตรงปิงเบียร์มันรอรับอยู่มันรอรับอยู่มันลงมารอรับอยู่โอเคโหไอพวกนี้พันสี่นะอย่าถือมานะถอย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 ไปถอยไปถอยถอย
เห็นหัวเบียร์มองหัวเบียร์
ถอยไปถอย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 ไปขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไปโหอันนี้มันเป็นมันมันเป็น open
ให้หาจุดได้เปรียบก่อนดีกว่า
ไอ้ตี้เมื่อกี้นี่หว่ามันตามเรามานี่
โอเคโอเคทุกคนไปที่กล่องไปที่กล่องไปที่กล่องมันมีโชคอยู่
ไป
เวลาเวลาเวลาถอยถอยลงกล่องไปอีกฝั่งเลยนะเวลาเวลาถอย
มันบอกว่าไฟวันมออ่ะมันขอไฟอีกครั้งอ่ะ
อ่ามึงข้องใจไง
โอเค
ใช่หน้า
เอ้ถ้าถ้าบอกบอกซีคัสซีคัสเซิลแล้วกัน
อ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอซูมแมปก่อน
ไม่ต้อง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 
เฮ้ยหมอบมันหายไปว่ะเดินดูรอบๆก่อนนะ
เราโดน
เดี๋ยวว่าเราเราไป castle ก่อนดีกว่าเรารับกันตรงนั้นเก่งกว่าเก่งกว่าเราไปเราไป castle ลงมาข้างล่างเลยลงลงลงมาข้างล่าง
นะนะพี่เหมาเดี๋ยวผมพยายาม ping ให้
ลงมาข้างล่าง
ไอ้รถรถถังมันมี skill วิ่งเร็วใช่ไหม
อ่ากด F สปินมาได้
ต้องห้ามเดินตีห้ามโดนตี
ผมว่าเรารับตรงนู้นเราเก่งกว่า ตรงนี้มัน
คนไม่มีกิวตกใจ
เว้ยมันลงมาตัว
ตกใจ
ไอ้ตรงนี้มันเป็น open world อะ siege bow เรายิงยาก
เสียวเออใช่
ใช่ใช่ซี siege bow ยิงยากยิงยาก ไปรับตรง choke ดีกว่า siege bow ยิงง่าย
เมื่อกี้ตอนมันโดนโดน snare รอบสอง แม่งหายไปเยอะอยู่อะตรงหน้าประตู
เล่นผมขอให้เล่นแผนเดิมนะครับ ก็คือรับจาก choke ล่างแล้วขึ้นไปที่ def ปราสาทนะ เหมือนเดิมเลยแผนเดิมเลย แล้วก็ขัดหน้าประตูแล้วยิงนะเหมือนเดิม แผนเดิมเลย ผมมองว่ามันโอเคละแผนเนี้ย มันเหมาะกับ
เช็คปราสาทก่อนสเกลปราสาทก่อนเมื่อกี้มันมีซาเวียซาซาโว
ไม่โดนตีเนี่ยพี่โดนปะไม่โดนเนี่ย
ไม่ไม่โดนครับ ถ้าโดน
เผื่อมันรับโชค
ไม่โดน
ถ้าถ้าถ้าโดนมันขึ้นเขียวอะมันยังไม่โดนมันยังไม่โดน
แต่ว่ามันเห็นเราแล้วตกใจไม่เอา
คนมันคล่องใจอะมันเป็นงั้นแหละ
เปิดได้แล้วอ่ะพี่
เปิดได้แล้ว
อย่าอย่าเพิ่งเปิดล็อกเพื่อนครบ
ใครมีกล่องแบบนี้เปิดไปเลยแล้วเก็บไปคนเดียวเลยแล้วก็เอาไปใส่กล่องนี้ ใครที่มีกล่องอยู่แบบเนี้ย
อ๋อมันมันไปเอาปราสาทนู้นพลิกใครวะ
มันไปเอาขอบอ่ะมันไปเอาอยู่ขอบแล้ว
ไม่บอกไฟวันมอง
อ้าวแล้วมันไม่บอกไฟเอาไหนบอกจะไฟให้พวกกูไว้เปรต
เออ
บอกวันมองไงสัตว์
ไอ้แบบข้างๆมันมีกล่องเหรอวะ
เท่าไหร่
ของเต็มกินจะเก็บนะ
เมื่อกี้มันโดน
เปิดแล้วมั้ง
โอ้ยนี่มันโดนแบบที่เบียร์คิดได้เลยว่าแม่งจะขึ้นแล้วมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็โดนซีดโบ
เออมันมันมันโดน snare อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็โดนเป็นเกียร์หายไปเลย
นั่นแหละ
เราเรายังมีเรายังมีฮิวให้เล่นอีกนะไอเนี่ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
โอเคอ่าไฟ
ประจำที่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 
ของของมันไม่เยอะไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรอกของในกล่องอ่ะของน้อยมากเลย ประมาณสามล้านแต่มันเป็นถุงเงินอยู่กับไทยอ่ะ
กูยิงก่อนเจอหน้ากูยิงก่อน
บอทเลเตอร์อยู่พันสี่ข้างหลังเราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
อยู่รอบๆบ้านนะระวังนะอย่าถลำไป
ลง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 มาครับลงมาลงมาลงมาผมว่ามันน่าจะมาชกหลังแล้วนะพยายามดูดูหน่อยว่ามันจะขึ้นชกไหนพยพยายามดูหน่อย
ก็เช็คด้วยนะคะ
เลี้ยวไปทางเดิมอ่ะ
เช็คสองเลยเช็คซ้ำ
มันขึ้นชกเดิมใช่ไหม
ฮะโอชาร์จละ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเบล
ผมเนี่ย overcharge ผมแตก
ทุกคนยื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 นข้างบนไว้นะถ้ามันถ้ามันขึ้นชกหลังรีบรีบบอกนะโอเคมันมันขึ้นชกเดิมมันขึ้นชกเดิมซีโบขยับมาประจำขวาครับตรงตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงที่เบียร์วางใบเลยนี่นี่
เออตรงนี้ตรงนี้ชาโลมุมมุมขวาได้
ใช่ใช่มันจะขึ้นทรงมันมันมันจะขึ้นทรงนี้ รอเลยรอเลย
รอบรอบ
ไปไหนอะ
เอ้าเอ้า
เอ้า
มันจะขึ้นมาเว้ย
อ้อมอ้อม
นู่นทางอวารอนปะ
มันอ้อมเหรอมันมันไม่เล่นโชคเดิมเหรอ
อ๋ออ๋ออ้อมขึ้นไปอีกฝั่งนึงใช่ไหม
ใช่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 
เฮ้ยมันขึ้นโชคไหนวะ
โชคอวารอน
ตรงตรงออรอนพี่ปะ
ใช่ใช่ตรงอวารอนตรงอวารอน
อ๋อทุกคนถอยมาถอยมาถ้าขึ้นโชคอวารอนถอยมาถอยมาถอยมา
ยืนดูให้
ไม่ไม่ไปไม่ไปมากลับมาโชคเดิมละโชคเดิมละ
อ๋อมันมันกลับมันกลับมาโชคเดิมใช่ไหมมันเหลี่ยมเหรอมันเหลี่ยมเหรอระวังมันแยกขึ้นสองทางนะข้างบนดูดี
เฮ้ยซิกโบไทยฝากระวังหน่อยนะไทยว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมี
มาโชว์อวารอนมาโชว์อวารอนมาโชว์อวารอน
อวารอนอวารอน
ๆโอเคโอเคถ้างั้นเราต้อง
พันห้าพันห้าโอซีแล้ว
ลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
ถ้างั้นเราต้องรับจากข้างปราสาทซีดโบขึ้นซีดโบขึ้นปราสาทเลยไปไปยืนข้างๆเลยเดี๋ยวศาสตร์ลงมานะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะในห้าสี่สามสองหนึ่งสวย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 มากสวยมากฮิวรับหน้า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 นะฮิวรับหน้าแล้วเตรียมตัว engage นะมันเสียมันเสียยาเสีย def หมดแล้วเดี๋ยวโชก cap หน้ามันตายเลย cap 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 หน้ามันตายเลย
อ๋อมันถอยห่างปราสาทนะไทยว่าเราต้องลงซิกโบอ่ะ
ถอยถอยถอยเดี๋ยวมันโดนมันสวน
ถอยกลับมาดิพี่
ตรงกองกองกอง
กลับมามันกลับมามันกลับมา
ถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมานะถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาดาบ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 ถอยกลับมาดาบเดี๋ยวดาบจะโดนเกตแล้วโอเคไอ้เหี้ยมันถอย
พี่เหมาพี่เหมาใจเย็นลูกพี่ลูกพี่เหมาอย่าไปชนอย่างนั้นลูกพี่ใจเย็น
ระวังระวังนะระวังนะ
เอาเหมาถอยลูกพี่ถอยถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมารอเพื่อนรอเพื่อน
เออรอรอรอใหม่เออพี่วินเราต้องเล่นสวนพี่เพราะว่าซีโบเรายืน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคเตรียมตัวเตรียมเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวเอ้ยมันมันเสียเกตอาร์เคแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเลยเอาตัวแหลมได้เอาตัวแหลมได้ตีตีไปก่อนโอเคนั่นแหละนั่นแหละยืนยิงไปอย่างนั้นอ่ะสวยอย่างนั้นอ่ะสวย
มันไม่เข้ามาเราก็ไม่ต้องออก
พี่วินถอยมาถอยมาถอยมานั่นเนี่ยโดนชาโล
รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
โอเคเตรียมตัวสวนนะเตรียมตัวสวนเตรียมตัวสวนเตรียมตัวสวนตัวสวนเลยในห้าสี่สามสองหนึ่งสวนครับ
สวยมาก
สวยสวยมากสวยมากแล้วถอยมาแล้วถอยมาถอยมาถอยมายาวถอยมายาว
แต่ว่าติดปราสาทมันยังไม่ถึง
ถอยถอยมายาวๆถอยมายาวๆถอยมายาวๆครับคิวรับถอยมาถอยมาพี่วินถอยมา
เหมาเหมาถอยเหมาพี่เหมาเหมาถอยพี่เหมาถอย
พี่วิน ถอยมาถอยมา
มันไกลไปไกลปราสาท
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้
ไกลปราสาทไปถอยมาถอยมาถอยไม่ถอยมาถอยมาตรง
มันขึ้นม้าเรามันขึ้นม้าเราพี่
ไอ้เหี้ยมันไม่ไหวไงมันไม่ไหวไงมันไม่ไหวกับ position
เฮ้ยมันตายเปล่าวะ
ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ
ไม่ไม่ทุกคนถอยทุกคนถอยมาตรงเบียร์อย่าเดินนำหน้าเบียร์ฮัลโหล
มันขึ้นม้าหมดแล้วพี่
เออนั่นแหละก็ถอยมาก่อน
ไปเปลี่ยนแล้วเอ้ยข้างหลังมาไหนเนี่ยหมอกข้างหลังอ่ะ
หลังไปไปหลังไปหลัง
โอเคมันไปหลังใช่ไหม
แย่ที่มัน
เดี๋ยวขอดู
นี่มาอยู่หลังมาอยู่หลัง
ลงลงมันขึ้น
มันลงแล้ว
เล่น
มาลงแล้วนะ
อย่าแหลมนะอย่าแหลมนะ
ที่เดิมเป๊ะ
ที่
ไม่เข็ดนะ
ที่หน้าปราสาทนะที่ที่ที่หน้าปราสาทนะมันอยู่หน้าปราสาทกันนะอ่ะเตรียมตัวนะเดี๋ยวผมจะชาโร่นะไอ้สามสี่ตัวนี้ในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโร่ครับสวยมันตายมันตายมันตายเยอะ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 
รถจะแตก
ฮิวอัพข้างหน้ามาฮิวอัพข้างหน้ามาฮิวอัพข้างหน้ามา
ธนูยิงเพลินเลยยิงเลยข้างบนเราใส่เลยใส่ฟรี
โอ้ยโอ้ยฮิว
เฮ้ยมันมอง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 
ฮิวอัพฮิวอัพหน่อยฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพ
มันมองกันนะมันมองกันนะระวังด้วย
ฮิวอัพฮิวอัพหน่อยอ่าโอเคเตรียมตัวสวนนะเตรียมตัวสวนเตรียมตัวสวนที่หน้าปราสาท
ห้าวิห้าวิ
ตายหนึ่ง
เอาไม่ได้ไม่ได้มันมันถอยมันถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ระวังนะอย่าเก็บของเพิ่ม
นะตรงประตูอะ
ระวังนะตรงประตูระวังนะ
เดี๋ยวเบียร์ยืนเองตรงประตูอะเดี๋ยวเบียร์ยืนเองทุกคนขึ้นไปขึ้นไปเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเกียรติสวนนะ
เฮ้ยมาแล้ว
ยัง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 
ยังยังเฟก
ยังยังใจเย็นใจเย็น
เตรียมตัวเกียรติสวนในห้ามา
ลุย
เอาเลย
ทันไม่ได้
มอสโดนหยุดเวลา
เกียร์ตะเคนว่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยถอยถอยยาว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 ถอยถอยขึ้นไปปราสาทยาว
จะตายแล้วหนึ่งเหยียบเหยียบได้ไหม
โอเค
เชี่ย
คิวดับ
ตายตายเฮ้ยเฮ้ย
สวยสวยสวย
อินจัดอินจัดตาย
สวยสวยสวยอ่าคนหน้าเก็บ
ไม่ไม่ขึ้นมาไม่ลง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 มา
ไม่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 
ไม่เล่นลงไม่เล่นลงล่างไม่เล่นลงล่าง
ไม่ลง
damage ไม่ลงล่าง
damage ไม่ลง damage ไม่ลง
พร้อมแล้วหัวไหนผมมานะ
โอเคเต็มตัวเต็มตัวไว้
เก้าวิได้ของเก้าวิ
สี่วิครับ
เต็มตัวไว้ครับเต็มตัวไว้เต็มตัวไว้เต็มตัวไว้
รถอย่าไกลประตูเยอะนะตกรถแล้วชิบหาย
เดี๋ยวผมจะเข้าลึกนะเดี๋ยวผมจะเข้าลึกเอ้ยมัน
เอาอย่าอย่าเดี๋ยวก่อน
มัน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 รอสวนมันรอสวน
เอ้ยมันมันมันมองไหนมาแล้ววะ
เนี่ยมันพลาดละ
ฮิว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 รับหน้าฮิวรับหน้าฮิวรับหน้าฮิวรับหน้าด่วนด่วนฮิวรับหน้าด่วนด่วน
เฮ้ยหมกใบ
โอเคครับฮิวรับหน้า
ไม่มีไม่จ่ายไปหมดแล้วนะเมื่อกี้จ่ายขัดไปหมดแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า ดี พี เอส ขยับมาดี
ฟ้าลีมาช่วยหน่อย
ดี ดี พี เอส ขยับมาผมนี่นะเอาไอตัว จี สี่ สี่ร้อยเนี่ยนะในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโร่ออกชาโร่ออกแล้วถอยชาโร่ออกแล้วถอย
เฮ้ยใครมาไม่ทันวะ
ถอยนะถอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ามันจะตายอ่ะ
เอามันได้ป่ะเอาได้ป่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู
เอ้ยมันรีมันรี
โอ้ยมาเติม
มาเติม
เข้ามาก่อนไหมเข้ามาก่อนไหม
ถอยมาถอยมาถอยมา ดับเบิลยู อี มาเติม
ตอนนั้นพันห้าไม่พันห้าไม่โอซีด้วย
อ่าทุกคนขึ้นขึ้นปราสาทแล้วขึ้นมาขึ้นปราสาทแล้วขึ้นมาไปเลยไปเลยมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
โอซีจะหมดหรือเปล่า
โอซีสิบนาทีนะครับ
โอเคโอเค